อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มิล่าค่ะ ศาสดาผู้มีความประเสริฐที่สุดในบรรดามนุษย์ จิตวิญญาณของท่านมีรัศมีกว่าผู้ใด ท่านล่วงรู้ความเร้นลับ และหลายๆ สิ่งที่มนุษย์ไม่รู้ หัวใจของท่านผูกพันกับดูอา ชีวิตของท่านอยู่กับดูอาทั้งกลางวันและกลางคืน ดูอาคือการแสดงความรักของคนรัก ศาสดาเชื่อว่าดูอาคือน้ำทิพย์ชโลมชีวิต ชำระล้างหัวใจให้สะอาด อีกทั้งเป็นสิ่งที่ขจัดความยุ่งยาก และแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้หมดไป ไม่มีผู้ศรัทธาคนใดจะละทิ้งการวิงวอนจากพระองค์จนกว่าดูอาของเขาจะสำเร็จผล